พบกับบรรยากาศสุดแสนวิเศษ พร้อมอาหารเลิศรสฟินไปกับดนตรีสดทุกค่ำคืน กับสถานบันเทิงที่เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดพิษณุโลก
ร้านอาหารทางเกวียนจังหวัดพิษณุโลกยินดีต้อนรับครับ
และนี่คือร้านอาหารทางเกวียนที่สุดของสถานบันเทิงแลนด์มาร์คยามค่ำคืนของนักเที่ยวราตรีในจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองครับ ว่าแต่ทำไมที่นี่เขาถึงเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าที่แวะเวียนกันมาอย่างไม่ขาดสายนั่นแหละครับเราจะมาเปิดเผยให้คุณได้ชมกัน ก่อนอื่นเลยต้องบอกนะครับว่าร้านนี้เขามีครบทุกอย่างเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศของร้านที่ค่อนข้างจะโปร่งโล่งสบาย การเอาใจใส่ในการเตรียมร้านและการบริการของพนักงานที่มีมากกว่า 30 ชีวิตเพื่อพร้อมรองรับลูกค้าที่จะเข้ามานั่นเองครับ ซึ่งพนักงานของที่นี่จะเน้นในเรื่องของการให้บริการเป็นสำคัญการเอาใจใส่ลูกค้าทุกท่านนี่เลยฮะแถมยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคน และที่ถูกอกถูกใจลูกค้าเป็นอย่างมากนั่นก็คืออาหารครับที่นี่เขามีหลากหลายเมนูทั้งเมนูปลาแม่น้ำซีฟู้ดสดๆรสชาติเนี่ยต้องบอกนะครับว่าจัดจ้านจี๊ดจ๊าดเหลือเกินครับเรียกได้ว่าถ้ามาลิ้มลองแล้วล่ะก็ติดอกติดใจกันอย่างแน่นอนแถมที่สำคัญราคาเนี่ยสบายกระเป๋ามากๆเลยครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในทุกค่ำคืนที่จะมาสร้างสีสันให้กับคุณลูกค้านั่นก็คือการแสดงดนตรีสดโดยวงดนตรีของทางร้านทางเกวียนนะครับที่จะให้ลูกค้าได้เพลิดเพลินและก็ออกสเต็ปแดนซ์กันทุกค่ำคืนนั่นเองครับ รวมไปถึงเหล่าศิลปินนักร้องชื่อดังทั่วประเทศผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาสร้างความสุขให้กับทุกท่านไม่เว้นแม้แต่ในวันนี้ครับซึ่งทางร้านได้มีการเชิญตำนานเพลงเพื่อชีวิตระดับประเทศอย่างวงคาราบาวที่ขนกันมาอย่างเต็มวงให้ลูกค้าได้ฟังกันแบบใกล้ชิดเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มให้ลูกค้าได้เต็มอิ่มกันแบบสุดๆกันไปเลยครับพี่น้องครับ และเพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้าที่มาอุดหนุนทางร้านด้วยดีตลอดมา ทางร้านก็มีการจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ ขอบคุณลูกค้าในวันเกิดอีกด้วย โดยจะลดให้ไปเลย 10% เพื่อให้สมกับเป็นค่ำคืนอันแสนพิเศษของลูกค้าสุดพิเศษนั่นเองครับ โดยทางร้านทางเกวียนพิษณุโลกตั้งอยู่เส้นเลียบทางรถไฟ ถนนพญาเสือตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะในส่วนของนักท่องเที่ยวนะคะที่เดินทางมาจังหวัดพิษณุโลกถ้าไม่มีที่พักเนี่ยร้านเราก็มีโรงแรมด้วยนะคะชื่อว่าโรงแรมเดอะไลท์
โรงแรมระดับมาตรฐานที่ตั้งอยู่กลางเมืองพิษณุโลก เดินทางสะดวก ห้องพักสะอาดในราคาสุดประหยัด ไว้บริการให้กับคุณลูกค้า ที่สำคัญการันตี โดยศิลปินดาราดังมากมาย ที่แวะเวียนกันมาพักที่โรงแรมแห่งนี้กันอีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือ ร้านทางเกวียนพิษณุโลก ใครที่มีโอกาสมาที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วล่ะก็ แล้วมองหาสถานบันเทิงยามค่ำคืน ที่จะทำให้คุณเต็มอิ่มไปกับทุกความบันเทิง อยากให้คุณมาลองพิสูจน์และสัมผัสด้วยตัวคุณเองกับปรากฏการณ์สุดพิเศษ ที่คุณจะหาได้จากที่นี่ ร้านอาหารทางเกวียนพิษณุโลกที่เดียวเท่านั้น
ถ้าไม่ทราบยังไงเนี่ยโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0813796152 ดาบนาจนะคะหรือว่าพี่กุ้ง 0638824289 พร้อมบริการทุกๆท่านค่ะ